ช่วงอากาศร้อนแบบนี้นะครับ สุนัขมักจะมีการผลัดขนที่เยอะขึ้นนะครับทำให้ขนหลุดร่วงฟุ้งกระจายในบ้านในรถเข้าไปในระบบทำความเย็นนะครับ ติดในช่องแอร์หรือว่าติดเสื้อผ้าเราบางทีก็เข้าไปในจมูกนะ การตัดขนสั้นจะลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงฟุ้งกระจายในบ้านในรถได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งเป็นสุนัขขนยาวเนี่ยต้องระวังเรื่องการเกิดความร้อนสะสมในร่างกายของน้องด้วยนะครับ เพราะว่าความร้อนสูงๆจะทำให้เกิดอาการหอบนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้น้องระบายอากาศไม่ทัน ระบายความร้อนไม่ทันนะครับ เกิดเป็น heat stroke ได้นะครับ น้องก็คือ มีความร้อนสูงจนเกินไปจนทนไม่ไหวนะ บางตัวก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นการตัดขนสั้นก็จะช่วยลดการสะสมความร้อนในร่างกายให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับ เจ้าของอยากได้เป็นทรงขนสั้นเลยนะครับ เราก็จะตัดเป็น เหลือครึ่งเส้นให้กับน้องไซบีเรียนนะครับ
ยังมีขนอยู่แต่ว่าไม่ยาวมาก ประมาณเซนเกือบหนึ่งเอ้ยประมาณครึ่งเซนเกือบ1 เซนนะ
ยังมีขนอยู่นะครับ ไม่ได้ว่าติดหนังไปเลยทีเดียวนะ การสะสมความร้อนในร่างกายก็จะน้อยลงนะครับ แล้วก็ลดปัญหาเรื่องการหลุดร่วงของเส้นขนไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ช่างจะให้ดูนะครับว่าขนน้องไซบีเรียน นะครับ ที่ขนยาวๆเนี่ยแบบนี้มันมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ มันจะไปติดเสื้อผ้าเข้าไปในระบบทำความเย็นทำให้แอร์ตันนะ รวมทั้งขนยาวๆมันทำให้เกิดการสะสมความอับชื้น และเกิดเป็นแผลผิวหนังได้นะครับ โดยที่เรามองไม่เห็นนะขนหนาๆแบบนี้เรามองไม่เห็นผิวหนังของน้องเลยนะครับ เวลาที่โกนขนเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะเห็นนะว่ามันมีจุดที่เป็น hot spot นะครับ จุดที่เป็นแผลผิวหนังแบบนี้นะ อันนี้เกิดจากความอับชื้นนะครับ โกนขนสั้นให้เพื่อที่จะลดความอับชื้นลดสาเหตุของโรคผิวหนังผื่นแดงผื่นคันนะครับ พวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับ เราจะได้ดูแลรักษาได้ง่าย นะครับ ลดปัญหาเรื่องการสะสมเห็บหมัด ลดการสะสมความร้อนสะสมในร่างกายนะครับ น้องจะได้ไม่หอบในช่วงอากาศร้อนๆด้วยนะครับ ทรงขนสั้นดูแลง่ายอาบน้ำเป่าขนแห้งไวแปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยนะ พี่ช่างกำลังอาบน้ำให้กับน้องไซบีเรียนนะครับ หลังจากที่เราตัดขนให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังอาบน้ำให้กับน้องไซบีเรียนนะครับ ของที่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนเราจะใช้แชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องหมาน้องแมวด้วยนะ ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันช่วยลดเห็บหมัดนะครับที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วย ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อได้ครับ เบอร์ 0866404443 นะครับ น้องไซบีเรียนนะครับ น้องจะมีลักษณะของขี้หูแฉะนะครับ แล้วก็มีกลิ่นนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะ นี่นะครับพี่ช่างจะเช็ดทำความสะอาดให้ แต่ว่าขี้หูมันจะออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ถ้าจะให้ดีควรจะพาไปพบแพทย์นะครับ เพื่อตรวจดูว่าน้องเป็นหูน้ำหนวก หรือว่าเป็นเพราะสาเหตุอย่างอื่นนะครับ เห็นไหมขี้หูเนี่ยจะออกมาอีกนะพี่ช่างเช็ดให้แล้วน้องสะบัด มันก็จะมีขี้หูไหลออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ต้องหมั่นเช็ดหูให้น้องนะครับ อย่างน้อยสักวันละครั้งนะ แล้วก็ควรจะพาไปพบแพทย์ตรวจดูอาการนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตัดขนสั้นให้กับน้องไซบีเรียนลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนพันกันนะครับและการสะสมความร้อนในร่างกายที่ทำให้น้องหอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ ลดการสะสมเห็บหมัด ลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็เป็นแผลผิวหนังนะครับอันนี้จะได้ดูแลง่ายนะครับ ตัดขนสั้นให้จะได้ลดการฟุ้งกระจายของเส้นขนนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนน้องจะมีการผลัดขนที่ค่อนข้างเยอะ และทำให้ขนฟุ้งกระจายติดเสื้อผ้า หรือว่าเข้าไปในระบบทำความเย็น เข้าไปในแอร์ทำให้แอร์ตันนะครับ ทำให้เราต้องล้างแอร์บ่อยๆนะ ตัดขนสั้นนี่จะลดปัญหาเรื่องขนฟุ้งกระจายได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนพี่ช่างรับหมดนะ มีบริการรับส่ง มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจร ในมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
เสร็จแล้วนะคะ น้องหมามาอาบน้ำตัดขนนะสองตัวร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 รีดินดูกาสะบัดเหว่งวีนพี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึม ไม่วางยาสลบนะ กลับบ้านได้